บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ตรงข้างหน้าผมนี้จะมีอยู่สองฝาปิดนะครับผม ฝาปิดใหญ่กับฝาปิดเล็กนะครับผม เป็นอาหาร ที่สุดพิเศษนะครับหากินยากนะครับผม ที่หาไว้รอ ให้กับญาติที่มาจากทางกรุงเทพนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะรอครับรอให้ เอฟ ซี ทายเล่นๆดูครับว่าคืออะไรนะครับผมฝั่งซ้ายคืออะไรฝั่งขวาคืออะไรนะครับผม แต่ฝั่งขวาจะเป็นเมนูสุดพิเศษนะครับผม คือยังไม่ได้ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับคือยังเป็นรูปร่างยังไม่ได้ทำเป็นสำเร็จรูปนะครับเป็น เอ่อของที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มาเมื่อคืนกับเมื่อกี้นี่นะครับผม อ่าครับผมนี่นะครับผมสองอย่างนะครับผม ลองทายครับให้เวลา ห้าวินะครับผม เอาสิบวิสิบวินะครับผมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ดินดินดินเอา เดี๋ยวผมเปิดฝั่งซ้ายก่อนนะ เอฟ ซี รับรองว่า หน้านี้ฤดูนี้หากินยากมากนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ กว่าจะหาได้ไม่ใช่หาง่ายครับหายากนะครับผม เต้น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  เดี๋ยวเช็ดที่กล้องก่อน กล้องกล้องมัวครับจริง ขอโทษขอไปครับผมนี่นะครับดิ ดินดิน
Dak lelo nu lo bin bai to ki lo dak lelo
ดิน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 นะ เฮ้ยเอ้ยนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับหอของที่หากินยากมากนะครับผม ช่วงนี้ฤดูนี้นะครับผมหายากมากนะครับ
เตาเลย
ก็จะมี ปลาลูกคอกนะครับปลาข้อน้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับผม
กุ้ง
มีตับเต่านะครับผม มีหอยเล็กๆนะครับผมมีกุ้งนะครับมีกุ้งมี นี่แมงอะไรไม่รู้เขาเรียกแมง
รวมเม็ดรวมเม็ด
แล้วก็มีแมงนะครับนี่แมง
ปลา
แมงอะไร เอฟ ซี เคย เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าแมงอะไรแมง ระงำระงำระงำไม่ระงำ เออนะครับผม หน้านี้ดูนี้หากินจะเออมีลูกปลาดุกด้วย เอฟ ซี นะครับผมโอ้โหนะครับผม เมนูแรกก็สุดทึ่งแล้วนะครับผม เอฟ ซี อันนี้เพิ่งคุณยายเพิ่งไปหาเมื่อกี้ครับได้ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมเนี่ย
เอาไว้ฝากที่กรุงเทพ
เอาไว้ฝากให้กับเอ่อญาติญาติจะมาเทียบไหมมาจากกรุงเทพเนาะ นี่ครับผมนี่สุดยอดของเมนูเด็ดที่หายากในฤดูนี้นะครับผมช่วงนี้นะครับผม ผ่านไปนะครับผม เมนูที่สองนี่มาเด็ดเมนูเด็ดกว่านี้อีกครับผม เอฟ ซี อ่านะครับผมมา <laughs> ตัวนี้เด็ดนะครับผม รับรองว่าหากินยากนะครับผม แดนแดน แดนแดน ดึง <laughs> อ่าอ่าทายครับพี่คืออะไรครับผมคืออะไรนะครับผม อันนี้มันคืออะไรครับเราทายสิครับผมอืม ทายสิครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าโอเคครับผม อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อคืนนะครับผม เป็นศัตรูตัวฉกาจของนาข้าวนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ จำกัดเลยไม่ไม่ไม่กำจัดหรือไม่ทำลายก็ข้าวชาวนาก็จะหมดเลยนะครับผมซี คือไม่ใช่แค่กินเฉยนะคือทำลายด้วยนะครับผมออกแบบแนวทำลายนะครับผม เป็นนกกระจิบนกกระจิบนะครับผมเป็นศัตรูข้าวนะครับช่วงที่ข้าวเป็นน้ำนมนะครับ เอฟ ซี อ่าถ้า นกนี้มาปุ๊บนะจะรีบกินเม็ดข้าว เสียหมดเลยนะครับผม ข้าวเราจะรีบจะ เน่าหมดเลยนะครับ เอฟ ซี
ที่สะโพกไปมาดูกระตับกันนี้จะไป
นี่นะครับผมนี่ อย่าว่านะครับว่าว่านกมากินให้มันกินไป นกไม่ได้เอากระสอบมาอย่าหาทำครับหมดจริงๆนะครับผม เอฟ ซี หมดเกลี้ยงจริงๆนะครับผมข้าวนะครับ
ติด
ครับผมนกกระจิบนะครับผมโอเคนะครับผมสองอย่างนะครับผม มีใครทายถูกหรือเปล่าครับผมว่าไม่มีไม่มีใครทายถูกแน่นอนนะครับ เอฟ ซี โอเคครับมาลุ้นมาเยงนะครับอาหารจานเด็ดอาหารพิสดาร เอฟ ซี โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอคุณอาใดสวัสดีครับ